เฮฮาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ น้องๆขอรับในหลวงทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเลยนะ พระองค์ทรงทำให้ประชาชนในประเทศมีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วน้องๆรู้ไหมว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์มีอะไรบ้าง พี่ไทยจะบอกให้นะขอรับ ชาวไทยมีความสุขเพราะมีพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถปกครองมาตั้งแต่ สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี จนถึงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงนำชาติไทยให้เจริญก้าวหน้า ด้วยพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ ด้านศาสนาทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆด้านการปกครองทรงปกครองด้วยธรรมะสร้างความสงบสุข ด้านเกษตรกรรมทรงส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรอยู่ดีกินดี ด้านสาธารณสุขทรงให้แพทย์หลวงออกรักษาคนยากจน ด้านการศึกษาทรงพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงตั้งโรงเรียน ด้านต่างประเทศเสด็จเยือนต่างประเทศเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี พี่ไทยมีคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนมาให้อ่านกันด้วยนะขอรับ มาดูกันสิว่าน้องๆรู้หรือไม่รู้ความหมายของคำไหนบ้างหรือเปล่า อ่านตามพี่ไทยให้ชัดเจนนะขอรับ ชาวไทย ความสุข พระมหากษัตริย์ สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี รัตนโกสินทร์ ศาสนาทำนุบำรุง สงบสุข เกษตรกรรม สาธารณสุข พระราชทาน ทุนเล่าเรียน ต่างประเทศ สัมพันธไมตรี พระราชกรณียกิจ แพทย์หลวง พระปรีชา ปกครอง ธรรมะ การศึกษา เสด็จ อาชีพ ส่งเสริม เกษตร ยากจน รักษา โรงเรียน มีคำไหนที่ยังไม่รู้ความหมายบ้างไหมขอรับ ลองถามคุณครูหรือเปิดพจนานุกรมก็ได้นะ มาอ่านคำศัพท์ที่ยากๆกันอีกสักครั้งดีกว่า น้องๆจะได้อ่านอย่างถูกต้องชัดเจน และมีพื้นฐานในการอ่านที่ดีด้วย พระราชกรณียกิจ อ่านว่า พระราชกรณียกิจ รัตนโกสินทร์ อ่านว่า รัตนโกสินทร์ พระปรีชา อ่านว่า พระปรีชา สาธารณสุข อ่านว่า สาธารณสุข เกษตรกรรม อ่านว่า เกษตรกรรม สัมพันธไมตรี อ่านว่า สัมพันธไมตรี แพทย์หลวง อ่านว่า แพทย์หลวง พระราชทาน อ่านว่า พระราชทาน ศาสนา อ่านว่า ศาสนา พี่ไทยไปก่อนนะ แล้วอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะ สวัสดีขอรับ